โอ้ สวยดีนะ เอ้า ใครล้มเนี่ย ใครทำอะ <laughs> ล้มแปะนะฮะ ไหนดูสิเออ traction control พร้อม ต้องมีอะไรต่อไหมฮะ โอเคฮะ
แนะนำหน้าจอนะคะ ตัวนี้นะคะ
โอเคครับ
จะเป็นวัดรอบปกติค่ะ แล้วก็ traction control จะมีสามระดับนะคะ
อืม ครับ
จะมีหนึ่ง สอง สาม แล้วก็จะเป็นสามารถปิดได้นะคะแล้วก็โหมดการขับขี่ก็จะแบ่งเป็น
โอเคครับ
A ก็คือ Sport B ก็คือ Balance C ก็คือ
Sport ครับ
Soft สุด โหมดเลนโหมดเลย
อ๋อครับ
ประมาณนี้เลย
อ่า
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นความเร็วนะคะ แล้วก็การออกเกียร์
ครับ ครับผม
แล้วก็พวกเลนน้ำมันค่ะ แล้วก็ Trip A Trip B ปกติ
อืมครับ
แล้วก็ด้านนี้นะคะจะเป็นไฟพาร์ทไฟสูงประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นโหมด เวลาพี่ผ่อนคันเร่งอะค่ะสามารถกดที่ปุ่มโหมดได้เลย
ครับ
เพื่อเปลี่ยนการขับขี่ได้
อืมครับ
ประมาณนี้ค่ะ ขึ้นลงได้เลย ก็คือสามารถ off ได้ประมาณนี้
ครับ
เดี๋ยวต้องจะปรับเป็นโหมด C ให้ก่อน เพราะว่าสนามด้านหลังอะค่ะปล่อยแค่ประมาณโหมด
โอเคครับ
C ประมาณนี้เลย
อ๋อครับ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ แต่ off run off run มีหน้าที่ทำอะไรก็คือ เวลาในกรณีที่พี่ไม่สามารถดึงกุญแจออกได้ค่ะพี่สามารถปิดการทำงานของเครื่องยนต์ที่ตัวปิดตัวนี้ได้เลยแล้วก็สตาร์ทก็คือ
ครับครับ ครับผม
easy ค่ะ แล้วก็ไฟฉุกเฉิน
โอเคฮะ
ประมาณนี้เลยค่ะ
คันเร่งไฟฟ้าไหมครับ
อะไรนะคะ
คันเร่งไฟฟ้าไหมครับ
อ๋อตัวนี้จะเป็นกึ่งค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะมี
อ๋อโอเคครับ
Quick Shift Up Down เลยค่ะ
อ๋อ มี quick shift ด้วยใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ค่ะเนียนแล้วก็ smooth มากค่ะ เดี๋ยวพี่
smooth มากอ๋อ
ใช่ เดี๋ยวพี่ลองให้พี่เขาจอดแป๊บนึงนะคะ
โอเคครับได้ครับ
นะคะพี่สตาร์ทได้เลยค่ะ
อ๋อโอเคฮะหนึ่งสองสามเบิ้ลนะฮะ ขอลองเบิ้ลนะฮะ
อ๋อได้ค่ะ
โอเคครับ อ๋อ โอเค เอาล่ะ นี่คือการ test อ๋อโอเคครับ
อ๋อพี่เปิดไป
อ๋อโอเคฮะ
เดี๋ยวพี่วนออกไปใช่ไหมคะ มันจะมีกรวยอยู่ด้านหลังระวังนิดนึงนะคะ
ครับ
มันอาจจะมีฝุ่นหรือว่าลูกรังนิดนึง ถ้าสมมติว่า
อ๋อครับ
พี่เข้าโค้งไหนไม่ไหวอะค่ะ พี่สามารถเลยตัวกรวยออกมาก็ได้ค่ะประมาณนี้เลย
โอเคครับได้ครับ ได้ครับ เออโอเค อ๋อคลัชดีนะ โอ้เราก็รถคันแรกของเราก็เป็น เอ่อ โอ้คลัชแข็งแรงมากแบบว่าปล่อยไปแล้วรถไหลไปเลยนะ รถคันแรกของเราก็เป็นเอ่อ จี เอ็กซ์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส นะครับ คันนี้ก็เป็น จี เอ็กซ์ แปดร้อย เอส เนาะ เอ่อ โอ้ ไม่นะ ทำไมกลวยมันน้อยแค่นี้ ไม่เป็นไรได้อยู่ แต่ว่า โอ้ ให้ขี่แค่นี้เหรอ แล้วผมจะไปรู้เรื่องอะไรเนี่ย ขี่แค่นี้มันจะรู้เรื่องไหมล่ะ ขี่แค่นี้มันจะรู้เรื่องไหม โอ้แล้วถนนก็ดินเยอะนะอันตรายอยู่นะครับ test ได้แค่นี้แหละมั้ง test ได้แค่นี้แหละ อืมมันไม่ค่อยรู้เรื่องนะขี่แค่นี้บอกตามตรงนะครับ ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องเลยขี่แค่นี้ไม่รู้เรื่องนะแต่ว่าพลิกพับโค้งก็โอเคนะ รถก็ขี่ง่ายอยู่นะเออส่วนตัวมองว่ามันก็โอเคนะ naked มันก็พลิกพับโค้งได้ง่ายขี่กูขี่วนสักสิบรอบอะ เอาสิกลัวแต่ซ้ายแหละไม่ได้กลัวอย่างอื่นหรอกไม่น่าเขาให้เขาให้ใช้แค่โหมดเลนนะเพราะว่าสนามมันมีแค่นี้ <laughs> ใช้โหมดสปอร์ตคงไม่ได้ขี่ครับพอดีแต่เวลาเลี้ยวเลี้ยวในโค้งที่มันแคบแบบนี้เราต้องเอนตัวไปตรงข้ามกับโค้งเนาะแต่ถ้าเกิดโค้งใหญ่โค้งความเร็วที่ใช้ความเร็วสูงอ่ะเราต้องนอนนอนไปกับรถและเป็นโค้งอะไรแบบนี้เราต้องเอนตัวตรงข้ามกับรถแต่ว่ามันก็สนุกนะใช่ใช่มองว่าการขี่อย่างนี้เป็นการฝึกซ้อมที่ดียิ่งคุณขับ naked อ่ะคุณต้องฝึกซ้อมในที่แบบนี้แหละแต่ถ้าเกิดได้ขี่ถนนใหญ่ผมบอกเลยว่ามันก็จะได้ขี่แค่ทางตรงอะเนาะแต่แบบนี้มันต้องแบบนี้ก็โอเค ต้องเปิดหมวกนิดหน่อยนะอาจจะมีเสียงลมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดขี่ด้วยความเร็วแค่นี้มันร้อน มันมีหินตรงนี้ เสียจังหวะได้ ต้อง ระมัดระวังหน่อย <laughs> Easy Start ของเขาดีจริงโค้งดีๆนี่ต้องตัวติดถังนะถ้าตัวติดถังแล้วขี่ในที่แบบเนี้ย สบายเลยแต่ผมจะขี่ <laughs> ผมจะขี่วนจนน้ำมันหมดอ่ะเอาดิ ไหนๆก็ไหนๆนะ <laughs> กูขี่แม่งจนน้ำมันหมดอ่ะเอาดิ อืมแต่ว่าอันนี้มันเป็น naked เนาะมันก็ พลิกพับโค้งค่อนข้างง่ายโอเคไป โอ้โห แรงนะ แรงแรงแรง V-Storm เอาละผมมาสาวกซูอยู่แล้วคราวนี้เรามาลอง V-Storm แปดร้อย ดี อี นะฮะผมใส่บูทเนาะก็สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดปลายเท้านะสองร้อยเจ็ดปลายเท้า ก็ยืนเท้าเดียวก็จะโอเค เออดีครับดีครับ แต่ว่าพี่เอ่อวันหลังถ้าเกิดจะ test ก็เคลียร์สนามหน่อยนะครับยะทรายมันเยอะ ทรายมันเยอะทรายมันเยอะครับ ทรายเยอะมาก <laughs> เขาต้องระวังระวังหน่อยเนี่ยถ้าจะซื้อผมก็จะซื้อตัวนี้นะ ถ้าจะซื้อผมจะซื้อ แปดร้อย ดี อี นะเพราะผมสายผมสาย Adventure Touring อยู่แล้วเฮ้ย ขี่ดีว่ะ ขี่โคตรดีเลย แล้วแบบ ขี่ดีนะ ขี่ดีเลยขี่ดีเลย หน้ามันไวหน่อยเพราะว่ามันร้อยยี่ร้อยยี่สิบเอ็ดเนาะ ขี่ดีเลยขี่ดีเลย แล้วมันดูมันสูงมัน โอ้ย ขี่โคตรง่ายอ่ะ ขี่ง่ายมาก ขี่ง่ายกว่า naked เมื่อกี้นะครับ ขี่ง่ายกว่า naked เมื่อกี้เยอะเลย มันเลี้ยวง่ายมากเลย เนี่ยดูดิ ดูดิ ดูดิ เอ้ย เมื่อกี้ขี่ naked ผมไม่มั่นใจเลยนะ แต่พอขี่ตัวนี้ เอ้ยดีเว้ย ผมรู้สึกผมมีความมั่นใจในการขับขี่อ่ะ เออ รู้สึกพลิกพลิกพับโค้งมันง่ายไปหมด เพราะว่าหน้ามันไวเนาะ ด้วยความที่มันเป็นล้อหน้า ยี่สิบเอ็ด นิ้ว มันก็จะพลิกเข้าโค้งได้ ง่ายหน่อยนะครับ เอ้ยแต่ว่าผม เอ้ยผม happy นะ เอ้ยขับดีจังวะ ขับดีมากเลยอ่ะ ขับดีมากๆ ขับดีมากๆ ขับดีมากเลย ง่ายกว่าสปอร์ต ง่ายกว่า naked เยอะเลย เออ ขับง่ายมาก เอ้ย รถ Touring Adventure เนี่ยผมชอบอ่ะ มันขับง่ายดี อืม โอเค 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 เออโอ้ย ลื่นลื่นเฮ้ย มันมันยกล้อได้ไหมนี่ <laughs> ยกล้อได้มุยพลิกพับโค้งอะไรง่าย ง่ายมากเลย โอ้โห ทางของผม Touring Adventure นี่มันทางของผมจริงๆนะ เออ เกียร์หนึ่งเท่านั้นนะ แล้วมันเครื่องมัน smooth เครื่องมัน smooth มาก ขับง่ายมากเลยอ่ะ ขับง่ายง่ายขับง่ายแบบโดนใจ แล้วมันสนุก พอมันขับง่ายแล้วมันสนุก เนี่ยเวลาพลิกพับพลิกพับเข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ย มันมัน โอเค เราจะไม่แซงเขานะ ให้เขาขี่ไปก่อน ดูดิ ทรายเยอะนะ ดินเยอะมาก แล้วเวลาความเร็วต่ำอ่ะ โคตรง่ายเว้ย ดูดิ พอมันความเร็วต่ำปุ๊บ เราสามารถเลี้ยวได้แบบสบายๆอ่ะมันขับดีอย่างนี้วะ ซูซูกิ ทำดีทำดี ทำดีมากๆเลยมันขับดีขับง่ายอย่างนี้วะ เออเว้ย Touring Adventure คนบอกว่าหน้ามันจะลอยเอ้ยมันจะลื่นมันจะอะไร เพราะว่าหน้า เพราะว่าล้อหน้าเป็นล้อยี่สิบเอ็ดใช่ไหม เขามักจะบอกว่ามันจะลื่น แต่ว่า ผมไม่เห็นลื่นตรงไหนเลยวะ happy มาก happy มาก อืมแต่ว่าที่จริงส่วนตัวนะ ผมเป็นสายสาย naked นะครับ รถคันแรกผมก็ naked นะ ก็ Suzuki จี เอส เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส นั่นแหละ <laughs> แต่ว่าผมค้นพบแล้วว่าผมชอบ Touring Adventure นะครับ ขี่ เค ที เอ็ม ก็สนุกนะครับ พอมาขี่ V-Storm แปดร้อย DE เฮ้ย รถมันขี่ง่ายเว้ย อืมแล้วคันเร่งมันแทบจะไม่มีรอยต่อนะ ปรากฏว่าผมรู้ผมรู้ตัวเองว่าผมชอบ Touring Adventure มันขี่มันเนี่ยขี่เช็ดเช็ดเข่าสบายนะนี่ <laughs> เช็ดเข่าสบาย เช็ดเข่าสบาย engine brake มันดึงแรงอยู่นะ แต่รถมันก็ ชิวๆอ่ะ อืม พยายามตัวติด พยายามตัวติดกับถังน้ำมันไว้นะ เวลาขี่รถในที่แคบแบบเนี้ย เพราะว่ามันยิ่งตัวเราติดกับถังน้ำมันมาก ศูนย์ถ่วงของรถมันจะมั่นคงนะครับ รถสปอร์ตผมไม่ค่อย มันเป็น sport touring นะ ของ Suzuki นะครับ จี เอส เอ็กซ์ เอ่อ S จี เอส เอ็กซ์ แปด อาร์ ที่เขาขับอยู่ข้างหน้านะเออ ไม่หายหรอก สูงนะเนี่ย อ้าว เออ ใจเย็นพี่ โอเคครับ โอเค นี่คือการทดสอบเป็น sport touring นะ sport touring มี quick shifter ทั้งสองตัวเลย อันนี้ก็มี quick มี quick มี quick หมดเลย quick shifter พร้อมนะครับ อ่าคลัช ตำแหน่งคลัชก็อันนี้นะ เอ้ย ทำไมหน้ามันไวกว่า หน้ามันไวกว่านั้นวะ หน้ามันไวกว่า naked แล้วก็ท่วงท่ามันเห็นไหมเนี่ยมันไม่เหมือน มันไม่เหมือน Ducati <laughs> มันไม่เหมือน Ducati กับ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ นี่โอ้โหผม หมอบลงไปเลยอ่ะเออหมอบลงไปเลยนะครับ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ นี่หมอบลงไปเลย แต่ว่าอันนี้มันเป็น touring อ่ะมันนั่งเหมือนมันนั่งเหมือน ซี บี อาร์ เลยการนั่งมันนั่งเหมือน ซี บี อาร์ เลยแต่ว่าผมก็ไม่ชอบอยู่ดีอ่ะอืมก็ไม่ถนัดอยู่ดี <laughs> V-Strom ขับง่ายกว่าเยอะเลยรู้สึกว่า V-Strom เนี่ยดีดีคือดี V-Strom นี่คือดีคือดีขี่ไปขี่มาก็เหมือนจะอ้วกเหมือนกันนะ <laughs> ขี่วนอยู่กับที่ไง แต่ขี่ไม่สนุกเท่าเท่า naked ขี่ไม่สนุกเท่า naked กับกับ V-Strom รู้สึกพลิกพับโค้งยากระดับหนึ่ง คือรถสปอร์ตอะรถทรงสปอร์ตมันไม่ได้มีฝึก ไม่ได้มีไว้เพื่อขี่ในที่แบบนี้อยู่แล้วนะครับ มันเอาแบบ ขี่ในสนามอะ คือรถสปอร์ตมันไม่ได้มันไม่เหมาะกับการมาขี่ในความเร็วต่ำอะไรแบบนี้นะแต่ว่าถ้าคุณฝึกมันฝึกได้นะฝึกได้ ก็ต้องฝึกให้ชินบ่อยๆ <laughs> มันนอนไม่ได้ว่ะตัวถังมันเล็กมากเลยนะถ้าเทียบกับ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ เนี่ยคือ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ ตัวถังมันจะใหญ่มากแล้วเวลานอนเรานอนลงไปอ่ะคือมันนอนลงไปได้สบายมากเลยนะครับแต่อันเนี้ยด้วยความที่เป็นแฮนด์มันสูงแฮนด์สูงปุ๊บแล้วถังเล็กอีกเวลาหมอบมันเลยหมอบได้ไม่สุดก็เลยมองว่าเออถ้ารถสปอร์ตก็ควรจะสปอร์ตให้สุดเลยเนี่ยมันเหลือพื้นที่โคตรเยอะเลยนะมันจะยังไงอะไรยังไงเนี่ยแล้วแฮนด์มันสูงมันทำให้การวางตำแหน่งมันแปลกๆอ่ะ เนี่ยรถสปอร์ต นี่ไง เยอะ เออ แต่ว่ามันก็มันก็ขี่ง่ายดีนะ ก็ขี่ง่ายดีอยู่ ไอ้เหี้ยจะอ้วก เหมือนจะอ้วกเลย <laughs> ขี่วนไปวนมาจะอ้วก โอ้ย พี่ผมจะอ้วก ไม่ไหวแล้ว